สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮาสองคนก็สิพากันมาเก็บใบยาสูบเด้อจ้ะ นะ ขั้นตอนแรกของการเอาไปเฮ็ดยาเส้นเนาะจ้ะ เริ่มแรกก็เก็บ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 จ้ะ เป็นหอบเป็นหอบเป็นหอบ ของหอบหนึ่งก็สิประมาณหลายต้นอยู่จ้ะ ก็เก็บไปเรื่อยๆ เนาะ เก็บเก็บจั่งซี้ล่ะจ้ะ พอเก็บเต็มหอบแล้วก็เอามาวางจ้ะพี่น้อง ประมาณสี่หอบหรือสามหอบก็แล้วแต่หอบใหญ่หอบน้อยของแต่ละคนเนาะจ้ะ เฮาก็สิมัดเป็นมัดเดียวกันจ้ะ สี่หอบหรือสามหอบก็แล้วแต่เนาะจ้ะ นี่ล่ะ เฮาขั้นตอนแรกของเฮามาวางจ้ะ นี่คือหอบหนึ่ง ช่วงนี้ก็ขอไปไวแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเสียเวลา คันเฮาสิเฮ็ดคลิปยาวๆ ก็เลยแบบเฮ็ดแบบเร็วๆ เลยจ้ะ อ้ายก็เก็บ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 ไป หมู่ก็นั่งนับไอ้กระสอบเนาะจ้ะ ว่ามันจะครบ 30 มัดบ่ เทิงนับเทิงเสียบตะปูไปนำเนาะจ้ะ เตรียมไว้ นี่ก็เป็นวิธีของชาวสวนยาสูบเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเก็บเกี่ยวช่วงนี้ล่ะจ้ะ ใช้เวลาประมาณ 3 เดือนเฮาก็แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ในการปลูกแล้วก็เก็บนี่ล่ะจ้ะ เก็บเป็นมัดจั่งซี้ มัดละ 10 บาทจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะ มัดหนึ่งก็สี่หอบคือว่าหั่นล่ะ เช้าหนึ่งเฮาก็ได้ประมาณ 30 มัด 30 มัดก็สิประมาณ 300 เนาะจ้ะ พอได้เต็มสี่หอบละ อ้ายก็จะมาเฮ็ดเป็นมัดเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาก็ดึงกระสอบมัดมัดมัด แล้วเฮาก็ตะปูเสียบ นี่ก็คือมัดหนึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาจะเก็บ 30 มัด เช้าละ 30 มัดเนาะจ้ะพี่น้อง เออ เราสิมาจั่งใด เราสิมาจั่งใด บ่เราต้องไปที่นี่
ถอยหลังประตูไปก่อน
เฮาก็เก็บเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ 30 มัดของเฮา อันนี้ก็จะขนย้ายเข้าไปในโรงบ่มแล้วจ้ะ บ่มไว้ให้มันเหลือง จัก 3-4 มื้อเฮาก็จะได้ซอยจ้ะ นี่คือการขนย้ายจ้ะพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ